สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์หนึ่ง กับวันที่ สิบเอ็ดบ่ วันที่เจ็ดวันศุกร์ ศุกร์ แปด เสาร์ เก้าอาทิตย์ เออ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด น่าจะสิบเอ็ดละเมื่อนี่ <laughs> ลืมมือลืมเว้นละ วันที่สิบเอ็ด หรือสิบสองนี่แหละ ซ้ามันเถอะ ลืมละ วันนี้อยู่อัน อยู่กับพลังสามแสนแปดนะ สายสามสิบเก้าเฮา อันดับพลังที่สองร้อยยี่สิบหก เข้าไปหาแสนหกแสนละ ถัดฟุข่อยกับพ่อได้ขึ้นไปใส่มาใส่อยู่ได้ข่อย โอ้หลานกลัวแล้วเว้ย เด็กวะ โอ้โห ล้านสี่มาสเตอร์ฮุย นักคิว นะ เดี๋ยวพามาเบิง สายฟรีของเรา นี่ได้ อี คิว อี คิว สั่ง สามแสนแปดห้าพัน อันนี้สายฟรีได้เนี่ย เลเวลห้าสิบสี่ โอ้ย เทียบเคียงกับสามแสนสี่แล้ว ถ้าเบิงมืออื่นได้ป่ะนี่ มืออื่นนี่ พลังนี่เด้งพวดผ่านเลยเด้นี่ สามสามดาว เด้งพวดพวดพวดเลยนี่มืออื่นนี่เวลห้าสิบห้านี่ข่อยยานมันข่อย มืออื่นนี่ก็ทิศสี่แสนอยู่ดอก คิดว่า บ่ได้คิดว่า คันหอดก็ดี มา เบิ่งของดองกัน นั่นก็เบิ่งเบิ่งของกัน เกี่ยวพลังข่อยบ่ไป ใส่มาใส่ในของม่วง ป้องกันล้วน มีทั้งหมดอยู่สาม หก เก้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองอัน คันมันมีหอเนาะหกสี่ สี่ หกสี่ ยี่สิบสี่ สี่เขามีอยู่ครึ่งหนึ่ง มีอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเขากะได้พลังในซ้ำนี้ละ คันเขาได้มาอีกจักสองอัน เขาก็สิไปฮอดสี่แสนอยู่ สี่แสน เดี๋ยวเบิ่งสี่แสนฮอดท็อปได้วะ ห้าสิบ ร้อยนี่ก็คือสิประมาณสี่แสน โอ้ สี่แสนสาม ท็อปร้อย สี่แสนสี่เขาเจ้าเบิ่งแหน่เบิ่งกัน มีของม่วงเต็มไปวะ เต็ม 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 <laughs> โอ้ เขาของม่วงเต็มหมดล่ะ ก็ฮอดแล้วเนาะ คันฮอดของม่วงเต็มละ พวกของข่อยมีอยู่แค่ครึ่งเดียวนึง ตายละ เดี๋ยวลง ลงของม่วงก็น่าจะหน่อย แต่แต่ว่ามันสิมีกิจปองม่วงเลยเนาะ กิจปองม่วงมา มื้อใดบ่นี่อีก วันเดือนหน้าพุ่นละวะ มันฮอดมาง่ายดอก กินปองม่วง มื้ออื่น พรุ่งนี้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สิบเอ็ดมื้อ เลเวลโลกขนาดนี้เจ็ดสิบ อืม อี เอ็กซ์ พี คูณสองมื้ออื่น พรุ่งนี้ วัน วันถัดไปหนึ่งร้อยบวก ก็สิเป็น สิเพิ่มไปเรื่อยๆ มื้ออื่นนี่ก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสองก็จัดหนักจัดเต็มแล้วมื้ออื่นนี่ ใส่เพชรนี่ ซื้อมาปองม่วง ซื้อซื้อปอง ซื้อพลังงานวันนี้ กะร้อยห้าสิบสองเทื่อ เน้นอย่างเดียวช่วงนี้ เน้นเก็บเวล อันนี้ก็ซื้อไปแล้วสิบ เอ้ย สิบสี่ใบ ซื้อไปแล้วสิบสี่ใบ แต่อีกอยู่ยี่สิบสองใบ ทันอยู่ดอก บ่ต้องฟ้าว ของดอง เราก็ยังดองคือเก่า เรายังบ่ได้ใช้ แปดสิบสาม ห้าสิบหก แล้วก็ตัวแดงนี่ก็สิดองไว้แล้วนี่ ตัวแดง นี่ก็ดองไว้ เดือนหน้าก็ได้ซื้ออีกหกใบ หมด ของดอง นี่ก็ธรรมดา อีกสองวันเนาะ อีกสองมื้อเราก็สิ อ๋อ มื้อนี้วันที่สิบสอง วันที่สิบสอง คือดอกแล้ว สิบสาม สิบสี่ จบ วันที่สิบสอง นั่นก็อีกสองมื้อเราก็สิได้ตัวม่วงมาสุ่มอีกแล้ว สุ่มตัวม่วงสิบใบ แต่ว่าตัวม่วงเรา ข้อยก็อยากได้ตัวนี้แล้ว เพราะว่าเขามีดวงเนาะ ดวงอชูราคาบุตุ ได้ก็บอกอยู่ว่าแต่มันบ่ มันบ่มีหิน เบิ่ง แต่ว่าพวกเราสิมาอันนี้เนาะมื้อนี้ เราจะมาจัดได้จักอันแหน่ก็ใครนะ ทาสู้ ทาสู้ราชา อันนี้เราบ่ได้ เราก็สิเหลือตัวนี้ ไป เก้าเทื่อ ไป ชุ จักอันแหน่ เอ้ย ของม่วงมาหนึ่งว่ะ สอง เอ้ย จั่งซี้นะเว้ย อย่าป้องกันเด้อ <laughs> อย่าป้องกันนะไอ้หนุ่ม ตุ้ม เอช พี กับ เอช พี เอา ใส่กระสอบทราย ได้อยู่ เพิ่มมาได้ เจ็ดร้อย โอ้โห เพิ่มหลายขนาด นะ ตูมพันสามโอ้ยแปดหมื่นสอง สามแสนแปดหมื่นสองพัน เอาอย่างไรมันกับพลังขยับอยู่ดอก <laughs> เฮ้ยเมื่อยเด้ออฟดีๆก็บ่มีน้ำมูดอกของข่อยก็เลย ป้องกันล้วน เพชรทองกับเบิด ทองกับเบิด ไป นี่คออีคิวกันนะ <laughs> แม่นบ่ล่ะสินี่คออีคิว แปดแสนหกเดี๋ยวจัดทีมมัน จัดทีมนี่คออีคิว นี่ แล้วก็เอามูเมง มุกเมงไรเดอร์ไอ้ไม่ใช่ล่ะ ชูเข้าไปสวย นะนี่คออีคิวกัน แม่นมาเนาะมื้อนี้เนาะไอ ถือจีนอตอีคิวยิงเท่เดียวตายห่ากันแล้ว <laughs> มาเปิดก่อนสาม ชู โซนิกฟังซีเงา มีที่ไหนชูเรียบร้อย ไปบูทให้จีนอตชู ฟิว ระเบิดปืนจักรกลบูทพลังขึ้นเตาตูมสี่แสน โอ้ตูมระเบิด เอาละฝังสีเงาบ่นี่ ชูเข้าไป ดวง มันฮุกอาชูระ ฟุบอายิโนโมโตะตูมตูมสามหมื่น ตีธรรมดาไป ชูงูได้ป่ะนี่โอ้โหงูตัวปัญหาเลยล่ะงูนี่ ฟิวเข้าไปห้าแสน <laughs> สตันพร้อม ยิงตี มาบานนี้เอาตีธรรมดามา เอาก็โซนิกฝังสีเงาเข้าไป ฝังสีเงา ชุบฟิวตุ่มหาย ชูเข้าไป หายเอาฝังสีเงาใส่ อัสนี่ก็ไอ้ซอมบี้แมนไปอุ้มตัวรับแรงกระแทกเอา บ่มีแล้วบัดนี้ สะบันแขนได้บัดนี้สะบันแขนหิ้วขึ้นมาอีกชุ ตูมหาหมื่นสี่หิ้วเลือดจิ้ว ตีธรรมดาติดขี้อีก เอาละฝังสีเงาบัดนี้โซนิกจงหายไปซะ ชุบ ชูเข้าไป เอาละบัดนี้พลังขึ้นเตาสำแดงฤทธิ์แล้วบัดนี้เหยียบหน้าขึ้นมา พลังขึ้นเตาเตา ตูมเข้าไปหนึ่งแสน ชิวขนาด โอ้โห อสรพิษจู่โจมโชดเข้าไปสามแสนสตาร์อีก สะบันแขนบัดนี้มันหิวมันหิวเรือพร้อมเด้อีงูนี่ <laughs> อีงู มันหิวเรือขึ้นมาพร้อมเนาะ พลังขึ้นเตา ชีดตุ่มเข้ามาแสนสี่ เอออย่าตายได้โซนิกเลย ตัวแบก โซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไปเรียบร้อย สองแสน ไปสะบันแคนบัดนี้สะบันแคนชุบชุบตูมเข้าไป มาบัดนี้เขายิงหนามาอีกแล้ว พลังคืนเตา จุบตูมเข้าไปแสนสี่บ่เป็นหยัง เอาปิดฉากด้วยโซนิก ฝังเสียว โชว์เข้าไปเรียบร้อยตูมระเบิด โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการ กับวันที่ สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์หนึ่ง ไปแล้วครับ